จังหวัดสตูลจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อำเภอละงู หมอชลน่าน เปิดคลินิกแพทย์เฉพาะทาง ยี่สิบเอ็ด คลินิก ดูแลประชาชนประมาณ สองพัน คน เผยเข้าสู่สัปดาห์ที่ แปด จัดบริการไปแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง ช่วยประชาชนเข้าถึงการรักษา หนึ่งแสนแปดพัน คน ทำหัตถการเฉพาะทางกว่า ห้าพันห้าร้อย ราย เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายโอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายสักการะ กปินกาญจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายแพทย์ชัยรัตน์ ลำโป นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูล และคณะผู้บริหารร่วมพิธี นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติ มุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ได้มีโอกาสเข้าถึงการตรวจคัดกรองโรคที่สำคัญ โดยเฉพาะแพทย์เฉพาะทาง และได้รับการรักษาโรคในระยะเริ่มต้นอย่างทันท่วงที ช่วยลดอาการป่วยและการเสียชีวิต โดยเน้นการจัดคลินิกบริการที่สอดคล้องตามปัญหาและบริบทของพื้นที่ ขณะนี้ดำเนินการต่อเนื่องเข้าสู่สัปดาห์ที่ แปด ได้จัดหน่วยแพทย์เฉพาะทางบริการประชาชนไปแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง มีประชาชนรับบริการตรวจรักษา หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย และทำหัตถการเฉพาะทาง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเพิ่มเติมกรณีสื่อมวลชนถาม การเดินทางของอดีตนายกทักษิณไปเยือนเชียงใหม่ที่จะถึงนี้ โดยระบุว่า ตนไม่ได้ไปใกล้ชิดท่านในช่วงนี้ และท่านเองก็มีแพทย์ผู้ดูแลสุขภาพ จะต้องดูแลความสมบูรณ์ของท่าน ว่าท่านมีความพร้อมแค่ไหนในการเดินทาง หากแพทย์ระบุว่าเดินทางได้ สิ่งแวดล้อมไม่เป็นอันตราย เป็นข้อตัดสินใจของแพทย์ในการดูแลรักษาและตัดสินใจของท่านเอง เนื่องจากท่านมีแพทย์เฉพาะทางที่ดูแลอยู่แล้ว นิตยา แสงมณี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำจังหวัดสตูล รายงาน